การตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อวิทยาศาสตร์เป็นชื่อสิ่งมีชีวิตสากล เพื่อให้คนทั้งโลกเรียกเหมือนๆ กัน มีการพัฒนาระบบการตั้งชื่อเรื่อยมา โดยระบบที่นิยมใช้และเป็นที่ยอมรับมากที่สุด คือ ระบบการตั้งชื่อแบบทวินาม มีการใช้ครั้งแรกโดยคาโรลัส ลินเนียส มีการตั้งชื่อโดยใช้ระบบการเรียกชื่อแบบทวินาม ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองวรรค วรรคแรกเรียกว่าจีนัส หรือชื่อสกุล และวรรคหลังเรียกว่าคำระบุชนิด คำแรกเป็นชื่อสกุล ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ นอกนั้นใช้อักษรพิมพ์เล็ก คำหลังเป็นคำระบุชนิด ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษตัวอักษรพิมพ์เล็ก ระหว่างชื่อสกุลกับคำระบุชื่อชนิดจะต้องเว้นวรรค ใช้ภาษาละตินเป็นภาษาในการตั้งชื่อ ที่เลือกใช้ภาษาละติน เพราะภาษาละตินเป็นภาษาที่ตายแล้ว หมายถึง ปัจจุบันไม่มีผู้พูดแล้ว ทำให้คำต่างๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความหมายอีก ซึ่งการนำมาตั้งชื่อนั้น จะทำให้ความหมายของชื่อไม่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ทั้งชื่อต้องพิมพ์ด้วยตัวเอียง หรือใช้การขีดเส้นใต้ โดยเว้นวรรคเส้นตรงกลางด้วย ตัวอย่างการเขียนชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องและตัวอย่างที่ผิดค่ะ ถ้าหากต้องการใส่ชื่อผู้ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ ให้ใส่หลังคำระบุชนิด โดยใช้ตัวอักษรปกติ ไม่ต้องเขียนตัวเอน ตัวหนา หรือขีดเส้นใต้ ในกรณีของผู้ตั้งชื่อเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ให้เขียนเป็นตัวย่อ เช่น L. จุด เป็นชื่อของลินเนียส ถ้าชื่อสกุลของผู้ตั้งสั้น แม้ท่านจะเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ให้เขียนชื่อเต็ม ขอบคุณค่ะ